สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองแล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม Line Ranger กันอีกเช่นเคยนะคะกับการอัปเดตใหม่เป็นโคลาโบประจำเดือนตุลาคมกันเข้าไปแล้วและโคลาโบนี้นะคะก็มีชื่อว่า เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว อยากบอกเลยว่าไม่รู้จัก <laughs> เขินจริงเลยอ่ะก็ มีน้องๆหลายคนบอกมาว่ามันเป็นการ์ตูนอนิเมะที่ดังมากๆแล้วก็มีคนส่งลิงก์มาให้ด้วยนะเป็นแบบลิงก์ลิขสิทธิ์มาให้ไปดูการ์ตูนกันนะคะซึ่งถ้าใครอยากดูเดี๋ยวกูจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะก็ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันนั่นเองแล้วก็อย่างที่หลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างดังมากๆนะคะสำหรับเรื่อง เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเนี่ยนะคะก็ร่วมกับ Line Ranger ในเดือนตุลาคมนี้นะคะเปิดตัว5 โคลาโบเรนเจอร์บวกกับ 6 อุปกรณ์แบบพิเศษนะคะก็เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นและตัวเรนเจอร์ที่มาในรอบนี้นะคะก็เป็นเรนเจอร์ที่น่ารัก เหมือนกับในอนิเมะเลยซึ่งถ้าใครรู้จักชื่อก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะจ๊ะ ยังไม่พออัปเดตมานะคะก็มีอีเวนต์เพิ่มโอกาสได้รับนะคะฉลองโคลาโบกันเลยนะคะเพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบเรนเจอร์2ชนิดอย่างที่เห็นกันอยู่ในหน้าจอนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสรับอุปกรณ์ป้องกันโคลาโบ3ชนิด ที่เป็น7ดาวด้วย ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่เคยจะกดได้7ดาวนะ <laughs> แล้วก็ในเดือนนี้นะคะตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ ทั้ง Ranger Collabo แล้วก็ทั้งตัวเกียร์ collabo ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่ากูไปสืบมาแล้วนะเคยเห็นคนที่ ทำตัว Ranger เนี่ยให้เป็น240ไปแล้วด้วยนะ <laughs> ก็จะมีตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้ตัวหัวสีชมพูเนี่ยกับอีตัวสลามเนี่ยแหละนะซึ่งก็ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่ามันควรค่าแก่การทำเป็น240หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมที่สามารถที่จะไปแชร์โพสต์นะคะในหน้า Facebook Fanpage Official ของ Line Ranger นะคะอันนี้เนี่ยต้องแชร์จากเพจหลักเท่านั้นนะแล้วก็เขาก็จะมีสุ่มให้ว่าใครที่ได้รับของรางวัลเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับตั๋วกาชา20ใบด้วยนะ อลังการมาก กิจกรรมก็มีมาให้เล่นกันเยอะแยะมากมายนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัว Special Stage ด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับชิออนฟรี นั่นเองตัวนี้ก็เป็น collabo ตัวฟรีที่เราสามารถเก็บได้จากตัว Special Stage นั่นเอง และแถมยังมี puzzle ฉลอง collabo มาเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนที่ 1 เก็บจาก stage หลัก ชิ้นส่วนที่ 2 เก็บจาก stage พิเศษที่เป็นดาวเคราะห์ collabo นั่นเอง ชิ้นส่วนที่ 3 ค่ะ เคลียร์ stage จุตินะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ 4 เป็น PVP เหมือนเดิม มีกาชาฟรีฉลองครบรอบ 6.5 ปีเนี่ย กำลังจะหมดแล้วนะ ก็คือหมดเขตวันที่ 4 ตุลาใช่ไหม kukku ยังไม่ได้กด <laughs> เดี๋ยวเราจะมีคลิปกดให้ดูนะ มีเป็นร้อยใบเลยพูดเลย อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ นี่เลยตัว buff ที่เป็น buff พิเศษในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มันเป็นตัว collabo นั่นเองนะคะ มี 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ตัว ซึ่งตัวใหม่ก็จะอยู่ในสมุดสะสมนั่นเอง ทุกคนสามารถเข้าไปดูสมุดสะสมกันได้นะคะ สมมุติว่าใครแบบยังไม่รู้จะกด ได้ตัวไหนดีหรือว่าตัวไหนมันแบบ skill แบบไหนควรจะกดอะไรดีนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้ได้นะคะ ในนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลให้เราได้ดูเหมือนตอนที่เราได้ตัวเรนเจอร์มาเลย อันนี้ก็เป็นตัวฟรีนั่นเองนะ สาวสวยสุดเท่ชิออนนั่นเองนะคะ ลดพลังป้องกันเวทศัตรู ลดอัตราการหลบ skill นะ ส่วนอีก skill หนึ่งก็เป็นสร้างความเสียหายเป็น area นะคะ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนั่นเอง ก็เป็นตัวฟรี มาถึงตัวนี้กันบ้าง ทรราชผู้ทำลายล้างมิลิม คือเนื่องจากว่าเราไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เราก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ แต่ว่า kukku เนี่ยเห็นคนที่เล่น PVP ที่อยู่ในลีกตำนานเนี่ย ทำตัวเนี้ยเป็น 240 เรียบร้อยแล้วนะ เร็วมากทุกคน เพิ่งวันที่ 2 เองอะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี skill ความพิเศษยังไง ทำไมเขาถึงต้องทำให้เป็น 240 นะคะ ตัวนี้เป็นสายว่องไว แล้วก็ระยะโจมตีเนี่ย 300 นะคะ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว ส่วน skill เพิ่มพลังโจมตีนะ เป็น buff เป็น buff เพื่อน เป็น buff ทีมเรานั่นเองนะคะ เพิ่มพลังโจมตี 250% เพิ่มความเร็วในการโจมตี 250% ด้วย แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical นั่นเอง ส่วนอีก skill หนึ่งชื่อว่าระเบิดดาวมังกรนะคะ ยกเลิกอมตะฝั่งตรงข้าม สร้างความเสียหาย 3,800% เป็น area และลดพื้นที่การใช้ skill ของคู่ต่อสู้ 60% ก็ดูโอเคนะ โจมตีค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ยกเลิกอมตะด้วยนะคะ ที่เด่นๆเลย ส่วนตัว ability เนี่ย ก็มี ability ที่เป็น collabo เนาะ กลุ่ม เป็นเขาเรียกว่าเป็น ability กลุ่มละกัน คือถ้าสมมติว่าในทีมเนี่ย เรามีตัว collabo อยู่มากเท่าไหร่ เราก็จะได้ buff มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว buff ตัวนี้ก็เป็น buff พลังโจมตีที่จะมากขึ้นเมื่อมี กลุ่มตัวเกิดใหม่เป็นสไลม์อยู่ในทีมเยอะเท่าไหร่ก็ได้ตามนั้น แต่ว่าสูงสุดได้แค่ 5 ตัวนั่นเอง ส่วน ability อีกอันนึงชื่อ ability ว่าฟื้นพลังนะคะ หาก Ranger ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้ มีโอกาสสูงที่จะฟื้นพลังชีวิตและฟื้นฟูขึ้นประมาณ 70% คือเหมือนแบบ เหมือน โอ๊ย ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย โอ้โห ก็เจอ ability นี้เข้าไปปึ๊บ เลือดเพิ่ม 70% <laughs> ซึ่งถ้ามันเป็นตัวที่แบบเป็นสายพลังอ่ะ ก็โหดร้ายมากๆ ก็คือไม่ตายสักทีประเด็น เป็นความชุบชีวิตแบบไม่ตายนะคะ เขาเลยไม่ได้เรียกว่าชุบชีวิตหรอก เพราะมันเกือบจะตายแต่ทำให้ไม่ตายนั่นเองนะ อ่ะ มาดูตัวถัดไปนะคะ ชื่อว่าสายลับโซเอ ตัวนี้ก็ดูเท่อยู่นะ แต่ว่ากูชอบอีกตัวมากกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นสายว่องไวเช่นกันนะคะ ตัวนี้ระยะโจมตีอยู่ที่ 250 ความเร็วกับความเร็วในการโจมตีเนี่ย ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ส่วนทักษะนะ หรือว่า skill เพิ่มพลังป้องกันเวท 24,000 point นะคะ เพิ่มอัตราการหลบหลีก skill 40% แล้วก็เพิ่มการต้าน skill อีก 40% ด้วย ส่วนอีก skill หนึ่งเป็นการสร้างความเสียหาย 3,500% เป็น area ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยนะ พลังโจมตีเนี่ย แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะคะ 60% ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูอีก 40% ด้วย ส่วน ability เนี่ยก็เป็น ability กลุ่มเหมือนกัน ส่วน ability อีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือต้านทักษะน้ำ เขาบอกว่ามีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูธาตุน้ำไม่มีผลเมื่อโจมตีนั่นเอง ไม้ต้านน้ำ <laughs> นะ มาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวโปรดของkukkuเลย <laughs> ที่บอกว่าเป็นตัวโปรดเพราะว่าอะไรมันดูเท่ ไม่ได้เรื่องความเก่งแต่อย่างใดนะ ตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะคะ ผู้บัญชาการนักรบเบนิมารุนะคะ เป็นสายไหวพริบ ตัวนี้ใช้ Magic Attack หรือว่าพลังเวทในการโจมตีนั่นเอง มีระยะโจมตี 280 นะคะ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ระดับเร็วพอสมควรนะคะ ส่วน skill เป็นการลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูเป็น point นะคะ แล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู 50% ลดอัตราการหลบ skill ของศัตรูอีก 50% ด้วยนะคะ ส่วนอีก skill หนึ่งคือสร้างความเสียหาย 3,000% ก็เป็นตัวที่สร้างความเสียหายอีกเช่นกัน สร้างความเสียหาย 400% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีตัวนี้ เป็นตัวที่ทำให้เกิด continuous damage หรือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องนั่นเอง นาน 7 วินาทีนะคะ ถ้าเป็น hyper แล้วก็ยังขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของฝั่งตรงข้ามด้วย เอ้ย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ส่วนต้านการทักษะนะคะ ตัวต้านทักษะเนี่ยเป็นการต้านทักษะธาตุไม้นั่นเองนะ มาดูตัวนี้ <laughs> ตัวนี้มันเป็นสลามอ่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยคือ อีกตัวหนึ่งที่kukkuเห็นคนใน PVP ระดับตำนานเนี่ยทำให้เป็น 240 แล้วคือตัวนี้ นายใหญ่แห่งเทมเพสริมูมุ ซึ่งหน้าตาเป็นสไลม์นี่คือออกแบบได้ง่ายมากทุกคน <laughs> เป็นแค่สไลม์ก้อนกลมๆเนี่ย เป็นสไลม์ก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็ เป็นสายพลัง เฮ้ย เป็นสายพลังว่ะ เป็นตัวแบบตัวถึก ระยะโจมตี 125 นะคะ นี่เป็นตัวถึกเหรอเนี่ย ส่วนทักษะนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% skill นี้เหมือนกับตัว มูลดุริยานั่นเอง เพิ่มพลังชีวิตอีก 300% นะคะ และยังเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีกลุ่ม หรือโดนเป็นหมู่นั่นเอง ตัวนี้ เหมือนกับ skill ของน้องบราวโตอุ่นขา เหมือนกับ skill ของบิล เหมือนกับคอกโคไดแล้วก็เหมือนกับปิโก้นั่นเองนะคะ ก็คือเปลี่ยนการโจมตีธรรมดานะให้เป็นการโจมตีหมู่นั่นเอง แล้วก็อีก skill หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะยกเลิกอมตะฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,800% เป็น area และทำให้ศัตรูกระเด้งถอยหลังอีกด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เล่นกันกับ พวกด่านปกติอะด่าน main stage ได้นะคะ ส่วน ability ตัวนี้ก็เป็น ability ฟื้นพลังนี่ไง ตัวนี้กูว่าเหมาะมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น ธาตุน้ำ เป็นสายพลังและมี skill เพิ่มเลือด แล้วยังมี ability เนี่ยที่เพิ่มเลือดตัวเองเมื่อตัวเองใกล้ตายด้วยนะ ก็คือแบบ สรุปแกจะไม่ตายใช่ไหมพูดเลยนะคะ นายใหญ่แห่งเทมเพสริมูมุ หรือนางสไลม์นั่นเอง มันเป็นก้อนสไลม์ว่ะ มันเป็นก้อนสไลม์ ซึ่งน่ารักดี น่ารักดี นะ เราก็ สามารถที่จะได้รับตัวเหล่านี้นะคะ จากนี้เลย จากตัวกาชานั่นเอง ทำไม รูปไม่โหลด กาชานะ ตอนนี้ก็มีกาชาที่เน้นในช่วงนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะเปิดได้2ตัวนี้ เป็นตัวที่ โหดทั้งคู่เลย นะคะ แล้วก็ยังมีอีกเซตหนึ่งเนี่ย ก็จะมี รวมกันทั้งหมด 4 ตัวนั่นเอง ซึ่ง kukku จะเปิดให้ดูแล้วกันนะ เพราะมีตั๋วหนักมากนะคะ <laughs> มีอยู่100กว่าตั๋ว มา เรามาเปิดโคลาโบกันดีกว่านะคะ ก็ โคลาโบเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนั่นเอง มาเราจะมาเปิด ตั๋วฟรีกันดีกว่า ลุย ตั๋วฟรีเนี่ยมันสามารถเปิดได้เฉพาะ Ranger นะ เพราะฉะนั้น kukku ก็จะเปิดที่ Ranger ละกัน อุ้ย ความที่กดได้อลิสนี้ ยังจะมาหลอกหลอนอีกเหรออลิสเนี่ย กดอีกครั้งไปเลยละกัน มา ต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ โอ้โห เราก็หวังว่าเราจะได้อะไรดีๆบ้าง คือตอนนี้ kukku ก็ใช้ตั๋วกาชาเนาะ มาดูตั๋วกาชาฟรีกัน กดครั้งละ5ใบ ถ้ากด10รอบก็คือ50ใบ อันนี้รอบที่3 เจโมซาร์ท ของฟรีไง มาดูซิว่าจะออกที่ของฟรีหรือเปล่า ถ้าออกที่ของฟรีเนี่ยคือแบบเฮฮานะ เฮฮา รอบที่4แล้วค่ะ เฮ้ย ทำไมมันมาแต่7ดาวอะ <laughs> รู้สึกไหม มาแต่7ดาว เฮ้ยมันต้องมีตัวอื่นมาบ้างแบบ8ดาวอัลตร้าอ่ะ8ดาวมาเลยหลังจากพูดไปแล้วว่ามาแต่7ดาว8ดาวมาแล้ว1ตัวมาดูกันต่อไป ที่กดไปเท่าไหร่แล้วอะ5ครั้งป่ะ ปึ้งโอ้โห7ดาวมาอีกแล้วอะเอ้ยแต่ว่า7ดาวมาแบบ7ดาวอัลตร้าอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนจะดี ดูเหมือนจะดี นี่รอบที่7แล้วไหม แวมไพร์เจมตัวนี้ก็เป็นตัวกันบินนะคะสำหรับใครที่ อยากได้ตัวกันบินก็ลองมากดกันดูเอ้ยแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ตัวแย่มากนะจริงๆก็คือตัวที่แย่สุดคือแซลลี่เอ้ยไม่ใช่แซลลี่ตัวอลิสตัวแรกเฮ้ยได้เป็ดเห็ดน้อย ได้เห็ดมาทุกคน ซึ่งเห็ดเนี่ยค่อนข้างดีนะแซลลี่เห็ดอะ เอาจริงๆคือกดได้ตัวค่อนข้างโอเคมากๆอะแต่ว่า โคลาโบไม่ออก <laughs> โคลาโบไม่มาเบาเลือดร้อนนี่กดไปครบ10รอบยัง น่าจะกดครบ10รอบไปแล้วค่ะกดไป10รอบด้วยตั๋วกาช่าก็ ไม่มาเลยจ้าโคลาโบ โคลาโบไม่มา กดให้หมดเลยไหม100กดให้หมดเลยนะ มีอยู่110กว่า กาช่าเนี่ย ตั๋วกาช่าฟรีเนี่ยอั้นมาเพื่อการเน โคนี่ผ้าคลุมชมพู เฮ้ยมันต้องมาบ้างปะ มันมีโอกาสประมาณ 1% ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ปึ้ง ตัวนี้มาอีกแล้วอะ โคลาโบ ต้องมาแล้วโคลาโบอะ กดเยอะขนาดนี้ต้องให้บ้างแล้วล่ะจริง <laughs> ยังไม่มาอีก เกมอาจจะบอกว่าใช้ตั๋วฟรีกดจะมาเอาอะไรนักหนาอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีบ้างไหม เฮ้ยมันเกลือแล้วเนี่ย มันไม่ได้โคลาโบแล้วกดรอบนี้คือได้ตัวแบบ7ดาวแบบห่วยๆด้วยนะจุดนี้นี่ไงยังอีก7ดาวก็ยังมาอีก7ดาวรัวๆเกลือรัวๆ นักเวทเจม ยัง เริ่มกลับไปสู่วังวนแบบตัวแบบเก่าๆแล้วตอนนี้ <laughs> คือเป็นช่วงตัวเลหลัง มูลหมูป่า เฮ้ย โคลาโบมันต้องมาบ้างนะ มันต้องให้บ้างนะ อันนี้คือโคตรแย่ <laughs> ตัวฟรีอ่ะ ไม่ต้องมา โอ้โหย ขอดีๆบ้าง โคลาโบไหม นาวิกโยธินก็มา โคลาโบไม่ออกเลยทุกคน นี่กดตั๋ว100ตั๋วเลยนะ100ตั๋วเลยนะ โอ้โห <laughs> ลีอาดิ กะว่าจะมาทั้งตระกูลเลยใช่ไหม ลีอา7ดาวนี่เมื่อกี้อัลตร้าก็มานะคราวนี้เป็น7ดาวไม่อัลตร้าก็มาด้วย โคลาโบลูก พอรู้ว่าเอาของฟรีมากดก็ไม่ให้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว โคลาโบ ปึ้ง แกะเจ้าสำราญ เริ่มเซ็งแล้วเนี่ย เฮ้ย มันกดจะน่าจะเกือบครบแล้วอะกูว่ากดแบบ กดเป็นร้อยเลยนะ คนที่แชมเปญ ครบยัง ครบแล้ว กดหมดแล้วอะ110เท่าไหร่ไม่รู้อะ100กว่าใบอะ ตั๋วกาช่า100กว่าใบอะ ไม่ออกเลยอะ เงิบไหม เงิบเนอะ ไม่ออกสักตัว คุณพระ บางคนบอกใช้ตั๋วฟรีก็งี้แหละพี่ แหมมันก็เนาะ งั้นเราจะกด300เพชรสักหนึ่งรอบแล้วกัน มาดูกันว่า300เพชรนะคะ จะได้อะไรบ้าง เมื่อกี้กดด้วยตั๋วกาชานะ จัดไป100ใบอะ ไม่มาเลยโคลาโบ ใช้เพชรบ้าง ลุย เฮ้ย แวมไพร์เจมแบบ ultra เลย มา ultra เลยคราวนี้ คือจาก อัปเกรด เขาเรียกว่าอัปเกรดมาจากตัวแบบใช้ตั๋วฟรีกดก็ให้7ดาวมากากๆ พอกดใช้เพชรให้8ดาว ultra มาเลย แต่อันนี้ไม่น่าเกี่ยวละโคนี่เรือเป็ด เฮ้ย เสื้อคลุม <laughs> ตัวเนี้ยได้ตัวที่3แล้วนะ พอไหม เมานี่นักสะสม ไซมอน ไซมอนก็มา โคนี่ลูกโป่งก็มี โอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเนี้ย มา3รอบแล้วเหมือนกัน พอแล้ว โอ้โห ทุกคนรอบนี้คือไม่ได้เลยอะไม่มีตัวดีเลย มีตัวดีตัวเดียวคือตัวเจมตัวนั้นนะคะ โคลาโบไม่ออก ไหนใครบอกได้ง่ายไง กดอุปกรณ์สักหนึ่งรอบแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กดอุปกรณ์ที่เป็น selection นะคะ ตัวนี้ก็คือมีโอกาสที่จะได้อุปกรณ์ป้องกันโคลาโบ 3 ชนิด แบบ 7 ดาว ซึ่งจำได้ไหมว่าเดือนที่แล้วเนี่ยกูก็ กดเกียร์ไปนะ กดเกียร์ไปจนได้การันตีอ่ะ แต่ก็แบบกากอ่ะ มีแต่คนบอกว่าพี่ทำไมดวงพี่แบบเกลือขนาดนี้ นี่ก็เกลือหนักเลย อ่ะได้ถุงมือราชินีแซลลี่ ตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบ7ดาว แต่ตัวนี้ก็ถือว่าสามารถเอาไปใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ยังพอแบบพอทน แล้วก็ไม่มีนะจ๊ะ โคลาโบไม่ออกเลยจ้า นี่ฉันอยู่ในการกดโคลาโบจริงๆหรือเปล่า <laughs> ไม่มาสักอย่างเดียว ไม่มาเลยนะตอนนี้ ทั้งเลนเจอร์ ทั้งเกียร์ <sighs> เอาเป็นว่า ถ้าใครโชคดีกดแล้วได้ก็มาบอกกันบ้างละกันนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้เนี่ยมันก็มีกิจกรรมภารกิจพิเศษมากมายนะคะ อย่างเช่นการกดกาชาให้ได้การันตีนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลียร์ดาวเคราะห์ตัวโคลาโบที่เป็น Special Stage ครบเท่าไหร่แล้วก็จะได้ตัวฟรีนะคะ ตัวโคลาโบตัวฟรีที่ชื่อว่าชีออนนั่นเอง หรือว่าถ้าทำตัวไหนให้เป็น ultra ได้เนี่ย ก็จะได้กบดำ8ดาว ultra ด้วยนะคะ ซึ่ง kukku ก็มีอยู่ตัวหนึ่ง คือตัวฟรีนั่นเอง <laughs> เป็นตัวฟรีนั่นเอง อยู่ไหนแล้ว ดูดีแล้วแบบที่ก็เต็มด้วยนะ <laughs> ชุดนี้ ตัวฟรีเนี่ยชีออน ชีออน ได้ชีออนมา เราก็จะเอาชีออนมา อุ้ยทำเป็น 8 ดาว ultra นั่นเองนะคะ เน่เป็นตัวฟรีนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไร มีเยอะ มีเยอะ กบเยอะ กบเยอะ เรียบร้อย ตอนนี้ ชีออนนะคะ ก็เป็น 8 ดาวแบบ super master แล้วกูก็จะอัพให้เป็น ultra แล้วกันนะ อัพเป็น ultra ทุกคน เรียบร้อย แล้วก็ อ่ะ ขออัพเลเวล ให้ถึง 140 ไปเลย นี่ เลเวล 140 เรียบร้อยนะคะ เป็น ultra level 140 นะ เป็นสายพลังหรือว่าสายถึกนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปเล่นใน Event Stage ได้ด้วยนะคะ เมื่อไปเล่นใน Event Stage ก็จะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนมากขึ้นนั่นเอง นี่ก็ Event Stage นะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง นะ เราก็ต้องเอา ชิออนนะคะ เอาไปใส่ไว้ในทีมนะคะ จะเป็นตรงไหนก็ได้ <laughs> ใส่ไว้ในทีมตรงไหนก็ได้นะ เอาใส่ตรงไหนดีอะนี่กัน อ่ะ ใส่ไว้ในทีมเรียบร้อยก็จะเห็นว่ามีแบบเป็น buff ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยได้คะแนนมากขึ้นถ้าเราเอาไปวิ่งใน Event Stage นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปวิ่งสักหนึ่งรอบ ระดับความยากละกัน ไม่ได้ใส่เกียร์ด้วยนะ <laughs> ชีออนไม่ได้ใส่เกียร์แต่ไม่เป็นไร Event Stage รอบนี้เป็นธาตุไฟ เป็นธาตุไฟนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีธาตุน้ำเนี่ย ก็จะได้เปรียบนิดนึง อุ๊ย ตอนนี้โดน continuous damage อยู่ เลือดลด เลือดลด ยังโจมตีตัวนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าตัวบินเนี่ยไปโจมตีป้อมเรียบร้อยละ ตายจนได้ โอเค ตอนนี้นะคะก็เอาตัวออกมาเกือบหมดแล้วนะ แต่จะเห็นได้ว่า ตัวบัฟไม่ค่อยมีแล้วอะ <laughs> ตัวบัฟไม่ค่อยมี โหแล้วแบบ มันก็โจมตีหนักมากนะทุกคน ป้อมนี้ยังไม่เท่าไหร่กูไม่ต้องกดอมตะนะคะ เพราะว่าป้อมนี้มันเป็นป้อมที่ไม่โจมตีนะ เราได้อมตะเหมือนเดิม วิ่งเร็วไปสักนิดนึง ปรื๊ด โอ้โห วิ่งได้แค่เนี้ย มาดูนะคะสำหรับ unit buff นะคะ มี 1 ตัวก็คูณ 1.1% 1.1 ไม่ใช่ 1.1% คูณ 1.1 นะ ก็ทำให้เราได้คะแนนมากขึ้นนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ส่วนของรางวัลนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีชีออนอยู่ในนี้ด้วย ถ้าใครอยากได้ตัวชีออนเนี่ย ก็สามารถมาวิ่งใน Event Stage ได้ ส่วนตัว rank ก็มีเช่นกันนะคะ แล้วก็ในระดับต้นๆก็จะเป็นพวกเกียร์นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมมารับตรงนี้แน่ทำชีออนเป็น ultra แล้ว ก็มารับกบดำ8ดาว ultra ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้กบดำ8ดาว ultra ฟรี1ตัว ในส่วนของ puzzle อย่างที่บอกกันไปนะคะ ว่าสามารถหาได้จาก Main Stage หาได้จากดาวเคราะห์ Special Stage นะคะ เป็นดาวเคราะห์พิเศษของโคลาโบนั่นเอง stage จุติแล้วก็ PVP นะคะ สามารถหาได้ในรอบเดียว แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ชีออนนั่นเอง เป็นไงกันบ้างสำหรับกิจกรรมนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้มีมาแบบมากมายมากๆนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเล่นในช่วงเดือนที่แล้ว เดือนนี้กลับมาเล่นนะ ก็มาเล่นกับตัวโคลาโบนะคะ เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเก็บสะสมตัวเรนเจอร์ใหม่กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีกูลาไปก่อนเอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับเกม Line Rangers จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย